ปิตาปัตนิทาสีและทาสาปิตาแปลว่าพ่อเจ้านายผู้ชายคนที่รักส่งเสริมสนับสนุนให้ความนับถือกันเหมือนญาติผู้ใหญ่ ปัตนิคู่ครองคนรักหุ้นส่วนการทำธุรกิจร่วมกันการร่วมหุ้นลงทุน ทาสีและทาสาแปลว่าบริวาร ดวงเดิมใครก็ดีมีปิตาปัตนิทาสีและทาสาต้องทำเอง ลงมือลงแรงเองถึงจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง การร่วมหุ้นลงทุนนะครับร่วมหุ้นกับใครลงทุนกับใครทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นต้องรู้จักเอาใจใส่ด้วยตัวคุณเอง ปิตาที่เป็นทาสีและทาสายิ่งทำใหญ่เท่าไหร่ยิ่งเหน็ดยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้นหากทำงานใหญ่เกินตัวระวังจะมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นทำให้ตัวเองหงุดหงิดและเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาปิตาทาสีทาสาครับหงุดหงิดเดือดร้อนตลอดเวลา เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอยู่ในภพปัตตนิ เพราะแม้แต่เรื่องคู่ครองเหมือนกันต้องรู้จักเอาใจใส่ต้องรู้จักดูแลเอาใจใส่มากกว่าเดิมหากไม่รู้จักเอาใจใส่ไม่รู้จักดูแลให้ดี มีปัญหาเกิดขึ้นเข้ามากระทบได้อยู่ใกล้กันมากเกินไปอึดอัดใจมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจได้ถ้ากำลังพระเคราะห์ดีๆ ก็ดวงก็ดีหน่อยถ้ากำลังพระเคราะห์ไม่ดีแล้วยิ่งรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ ดาวจรเกิดขึ้นเนี่ยปัตตานีคู่มีปัญหาคู่ครองลงทุนทำอะไรก็มีปัญหามีเรื่องเดือดร้อนเข้ามา เพราะคู่ครองถ้าเกิดเป็นบริวารของเราด้วยแล้วยิ่งแย่เข้าไปใหญ่บางคนทำธุรกิจตัวเองเอาภรรยามาเป็นบริวารทำงานร่วมกัน ผู้ตัดสินใจอะไรอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะฉะนั้น หากเจ้าชะตาทำธุรกิจอะไรอย่าทำร่วมกับคู่ครองคนรักเด็ดขาดแยกกันคนทำกันคนละอย่างดีกว่า แยกกันทำทำกันคนละอย่างจะส่งเสริมกันกว่า